วันนี้อยู่กับช่องรถยนต์คุณภาพดีราคาถูกกับเซลล์ใบบัวนะคะ วันนี้ใบบัวอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้ใบบัวมาพร้อมกับรถยนต์รุ่น Altis ค่ะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก สีบรอนซ์เงินของเรานะคะ ค่ะ วันนี้จะพาไปชมโฉมเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยค่ะค่ะ เริ่มต้นนะคะในที่กระจังหน้านะคะ สามเส้นเป็นโครเมียมนะคะ สีเงาแวบเลยนะคะ ตัดกับสีตัวรถซึ่งเหมาะเข้ากันได้ดีเลยนะคะ ค่ะ พร้อมกับโลโก้โตโยต้าแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างคู่หน้านะคะ เป็น multi reflector ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของล้อบ้างนะคะ จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ขอบสิบหกนะคะ ยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบ กันเลยค่ะตัวนี้ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เป็นกระเป็นไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ ค่ะ ตามต่อมาด้วยมือจับประตูนะคะ จะมีเส้นโครเมียมนะคะ เป็นสี เงาแวบขนาดนี้เลยนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปจะไปดูในส่วนดูในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นไฟท้ายนะคะ พร้อมกับไฟทับทิมสองข้างเลยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ติดอยู่ด้านท้ายแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นโครเมียมแถบใหญ่นะคะ ค่ะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกหลังมาพร้อมเป็นไร้ฝ้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านในรถกันบ้างค่ะ ค่ะ ด้านในตัวรถนะคะจะเป็นสีทูโทนค่ะ ตัดด้วยสีครีมและสีดำนะคะ เรียบหรูดูแพงมากเลยค่ะ ค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นฟันพัน central lock นะคะลูกค้าค่ะ กระจกปรับลงอัตโนมัตินะคะ ได้ทั้งสี่บานเลย ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ปรับ ได้เลยไม่ต้องไปปรับข้างนอกนะคะ อันนี้ปรับข้างในตัวรถได้เลย ค่ะ ต่อไปจะเป็นพวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังนะคะ อันนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ค่ะ จะมีในส่วนของวิทยุค่ะ มีเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ แอร์จะเป็นระบบอนาล็อกค่ะ คันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับที่วางแก้วสองใบนะคะ ค่ะ แล้วก็คู่ด้วยกับเบาะหนังนะคะ สีครีมของเรานี่เอง สภาพเบาะนะคะ มีการใช้งานแต่ว่าไม่มีการขาดแยะอย่างใดเลย อันนี้สภาพเดิมๆเลยนะคะ ค่ะไปดูเบาะห้องโดยสารข้างหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ค่ะเบาะห้องโดยสารข้างหลังก็ยังคงความเป็นทูโทนตัดกันด้วยสีดำครีมเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเราจะแพนกล้องไปให้ดูนะคะ ความกว้างของรถ Altis หนึ่งจุดหก G สองพันสิบหก ตัวนี้นะคะ เบาะหลังของเขากว้างมากๆเลยค่ะ เบาะก็คือใหม่มากเลย ค่ะในรถเนี่ยยังคงความเป็นกลิ่นใหม่อยู่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะก็คือเหมือนรถได้รถป้ายแดงเลยอะค่ะ ถ้าเกิดรับลูกค้ารับรถคันนี้ไปเนี่ยเหมือนได้รถป้ายแดงไปเลย บ้างคะในส่วนของรถยนต์ Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก ที่ใบบัวพาไปชมโฉมมาค่ะ ไม่ทราบว่าถูกใจลูกค้าท่านใดบ้างไหมเอ่ย ถ้ายังไงถูกใจลูกค้าท่านใดเนี่ย สามารถติดต่อมาหาใบบัวได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก เก้า หก แปด ศูนย์ นะคะ ราคาตั้งขายของเขานะคะ จะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองค่ะ พิเศษสุดวันนี้มีโปรโมชั่นแรงนะคะ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยค่ะ ฟรี เก้าสิบ วันกันไปเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวด้วยนะคะ ค่ะ ยังไงติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก เก้า หก แปด ศูนย์ นะคะ เดี๋ยวใบบัวจะขึ้นในส่วนของเบอร์โทรไว้ในคลิปนี้เลย หรือว่าจะเข้ามาเจอเจอใบบัวที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ ก่อนเข้ามาติดต่อโทรมาหาใบบัวก่อนได้ เดี๋ยวจะพามาชมในโฉมรถตัวจริงกันเลยค่ะ รับรองค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยในส่วนเนี้ยก็คือจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้ใบบัวขอลาไปก่อน ถ้ายังไงในส่วนของคลิปต่อไปเนี่ยจะรีวิวในส่วนของรถรุ่นอะไร อย่าลืมเข้ามากดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับใบบัวด้วยนะคะ วันนี้ใบบัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ